สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะที่กำลังชมผ่านทาง Facebook ห้องเรียนสีเขียวกฟผ.เพจค่ะยินดีต้อนรับนะคะน้องๆทุกคนเข้าสู่นิทรรศการออนไลน์ค่ะงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2564 กับพี่แพรคนเดิมและเพิ่มเติมในช่วงนี้ตามที่สัญญากันเอาไว้เลยนะคะเรามีของรางวัลมาแจกกันด้วยนั่นเองค่ะสำหรับงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2564 นี้เนี่ยนะคะในครั้งนี้ค่ะทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยของเรานะคะได้มีการจัดรูปแบบออนไลน์นั่นเองค่ะซึ่งเรียกได้ว่าน้องๆทุกคนเนี่ยจะมีทั้งความรู้ความสนุกนะคะอัดแน่นเต็มทุกรายการอย่างแน่นอนค่ะในปีนี้นะคะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ค่ะได้เข้าร่วมการจัดกิจกรรมนะคะมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2564 ซึ่งมีองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช.ค่ะเป็นผู้ประสานงานหลักนะคะโดยอพวช.ได้จัดรูปแบบแบบไฮบริดค่ะมีทั้ง on ground คือจัดที่ Impact เมืองทองธานีนะคะแล้วก็มีการจัดแบบออนไลน์ค่ะ ผ่านทางเว็บไซต์และก็ Facebook งานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินั่นเองค่ะในช่วงนี้นะคะอยากจะเชิญชวนทุกคนค่ะเข้ามากดไลค์และก็กดแชร์นะคะหน้าเพจของเรากันนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะที่อยากจะให้ไลค์อยากจะให้แชร์เนี่ยเพราะน้องๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดข่าวสารและก็ข้อมูลต่างๆรวมไปถึงความรู้ต่างๆนะคะที่จะเกิดขึ้นในงานนี้นั่นเองค่ะสำหรับในช่วงนี้ก็เป็นกิจกรรมสุดพิเศษนะคะกับ Talk มันปันแชร์กับห้องเรียนสีเขียวครั้งที่1เลยค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยมีทั้งความรู้และก็ความสนุกตอนนี้ใครที่เข้ามาถึงแล้วนะคะและยังไม่ได้สแกน QR code เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเราแล้วก็รีบสแกน QR code กันก่อนเลยนะคะ QR code เนี่ยพี่แพรขึ้นให้แล้วแบบนี้สามารถที่จะสแกน QR code กันก่อนได้เลยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดสแกน QR code ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะมีข้อมูลและก็ Data ต่างๆที่น้องๆเองเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่ได้รับของรางวัลด้วยนั่นเองค่ะตอนนี้ขออนุญาตหยิบขึ้นมาแทน นี่เลยค่ะ เป็นกระเป๋าผ้านะคะจากทาง EGAT นั่นเองสามารถที่จะพับได้ด้วยเหมือนกันนี่เลยฟึ้มเปิดออกมาก็จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ นี่เป็นแบบนี้ใบใหญ่อยู่นะใบใหญ่อยู่นะใครที่อยากจะได้พลาดไม่ได้เลยนะคะเอ๊ะพี่แพรคะหนูอยากจะได้กระเป๋าผ้าใบนี้แล้วค่ะจะทำยังไงได้บ้างหนูเนี่ยอยากจะใส่ความรู้อัดแน่นเต็มกระเป๋าใบนี้ไม่ยากเลยค่ะบอกไปแล้วนะคะว่าเกมสนุกๆกับพี่แพรแบบนี้ได้กระเป๋าสวยๆแบบนี้เนี่ยนะคะตอนนี้ใครที่บอกว่ายังไม่ได้เข้ามาดูรีบเชิญเพื่อนนะคะรีบบอกเพื่อนให้เข้ามาดูผ่านทาง Facebook เลยค่ะเพราะว่าเกมของเราเนี่ยจะอยู่ภายใต้คอมเมนต์ Facebook ของเรานั่นเองใครทำได้ทำไวและทำถูกต้องที่สุดนะคะได้รับไปเลยเรามีมามอบให้ทั้งหมด10รางวัลใครที่อยากจะได้กระเป๋าแบบนี้นะจ๊ะสวยๆใช่ไหมอยากได้แบบนี้กฎกติกาง่ายสุดๆค่ะให้น้องๆนะคะพิมพ์คำว่า hashtag ให้พิมพ์ตัวสัญลักษณ์ hashtag EGAT for all ค่ะมาใต้คอมเมนต์นะคะ10คนแรกเท่านั้นคุณทำได้คุณทำไวและพิมพ์ถูกต้องนะคะรับไปเลยค่ะ10ท่านแรกนะคะเดี๋ยวเราจะมีทีมงานคอยเช็คอยู่นะคะว่าใครเนี่ยทำได้และก็ทำถูกต้องนั่นเองค่ะลองสังเกตดีๆนะคะ EGAT ตัวหนังสือเขาตัวเล็กหรือตัวใหญ่คำว่า for ตัวเล็กหรือตัวใหญ่และคำว่า all ตัวเล็กหรือตัวใหญ่สังเกตให้ดีพิมพ์ให้ไวพิมพ์ให้ได้และพิมพ์ให้ถูกต้อง10ท่านแรกรับกระเป๋าใบนี้ไปเลยค่ะแต่ก่อนนะคะที่เราจะไปเจอแขกรับเชิญนะคะในวันนี้ค่ะหลายๆท่านเนี่ยอาจจะมีการตั้งคำถามนะคะว่าห้องเรียนสีเขียวคืออะไรแล้วนำไปแบบว่าสู่ชุมชนห้องเรียนสีเขียวยังไงบ้างวันนี้นะคะพี่แพรจะเล่าให้ฟังค่ะสำหรับนะคะกิจกรรมชุมนุมห้องเรียนสีเขียวนะคะเป็นกิจกรรมหนึ่งค่ะภายใต้โครงการห้องเรียนสีเขียวของกฟผ.นะคะที่มีการดำเนินงานนะคะโครงการดีๆแบบนี้มาตั้งแต่ปี 2541 นั่นเองค่ะโดยกฟผ.นะคะได้จับมือค่ะกับคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสำนักการศึกษากรุงเทพนะคะแล้วก็หน่วยงานพันธมิตรอีกหลากหลายแห่งนะคะในการจัดห้องเรียนสีเขียวและก็มีการจัดกิจกรรมค่ะส่งเสริมนะคะองค์ความรู้ทั้งในและนอกห้องเรียนนะคะโดยมีจุดหมายคือปลูกฝังค่ะให้น้องๆเยาวชนของเรานะคะมีองค์ความรู้ทัศนคติและก็ประพฤตินะคะเรื่องของการใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยและก็พลังงานอื่นๆนะคะให้มีประสิทธิภาพควบคู่ไปกับการดูแลสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนนั่นเองค่ะแล้วก็กฟผ.นะคะก็ใช้ห้องเรียนสีเขียวค่ะเป็นแหล่งการเรียนรู้ด้านของพลังงานนะคะโดยมีค่ะชุดสื่อสาธิตนะคะเพื่อให้เยาวชนได้เรียนรู้แล้วก็ทดลองปฏิบัติจริงค่ะภายใต้คอนเซ็ปต์ที่มีชื่อว่าเล่นสนุกมีความสุขได้ความรู้นำไปสู่การปฏิบัตินั่นเองค่ะนอกจากที่เยาวชนนะคะจะได้ความรู้แล้วก็นำไปปฏิบัติจนเป็นนิสัยแล้วค่ะ ก็ทำให้พวกเขาเหล่านั้นนะคะ กลายเป็นผู้นำในการดำเนินกิจกรรมเรื่องของการอนุรักษ์ภายในโรงเรียนค่ะ และก็มีการรวมตัวกันทำกิจกรรมต่างๆนะคะ จนเกิดเป็นชุมนุมห้องเรียนสีเขียวขึ้นมาเองค่ะ ซึ่งกิจกรรมต่างๆนะคะ มากมายค่ะทำเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม เช่น กิจกรรมรณรงค์นะคะ หน้าเสาธงค่ะสารวัตรพลังงาน และก็ยังจะมีนะคะกิจกรรมวันสิ่งแวดล้อมโลก กิจกรรมการคัดแยกขยะค่ะ หรือการสร้างเพจห้องเรียนสีเขียวของโรงเรียนนะคะ เพื่อเป็นช่องทางในการเผยแพร่ความรู้ทางด้านโซเชียลเน็ตเวิร์กโดยทุกๆท่านนะคะ สามารถที่จะร่วมกิจกรรมแบบนี้ได้ แล้วก็ล้วนแต่ได้รับการสนับสนุนนะคะ จากอาจารย์ที่ปรึกษาค่ะ คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านเนี่ยนะคะ พอจะนึกภาพตามได้แล้วว่าห้องเรียนสีเขียวเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ชุมชนห้องเรียนสีเขียวค่ะ เกิดขึ้นมานะคะ ภายในชุมชนแล้วก็มีกิจกรรม แล้วก็แค่นึกๆเนี่ยก็อยากจะลงพื้นที่จริงกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ แถมยังได้สาระความรู้อีกมากมายเลยค่ะ เพราะเราเนี่ยนะคะกำลังจะเปิดตัวแขกรับเชิญในวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกับเรานะคะ และวันนี้เนี่ยแพรอยากจะบอกเลยค่ะว่าบุคคลเหล่านี้เป็นบุคคลที่มีความเก่งและมีความสามารถมาก ๆ เลยนะคะ เรียกได้ว่าค่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญตัวน้อย ในเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานก็ว่าได้เลยละค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะ แพรจะให้เขาเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่าจะเรื่องของความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงบ้าง และกิจกรรมของห้องเรียนสีเขียวในโรงเรียนเนี่ยมีอะไรบ้าง ตอนนี้ถ้าเกิดพร้อมกันแล้วนะคะ เราเนี่ยจะไปชมนะคะ VTR พร้อมๆกัน ไปกันเลยค่ะ
โรงเรียนบางละมุง จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชลบุรี ระยอง เข้าร่วมโครงการห้องเรียนสีเขียว ในปีพุทธศักราช 2547 กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนสีเขียว ปีพุทธศักราช 2553 เป็นโรงเรียนต้นแบบด้านการอนุรักษ์พลังงาน และสิ่งแวดล้อม ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย มีแนวทางการดำเนินกิจกรรม 3 ส่วนดังนี้ ส่วนที่ 1 การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม โรงเรียนบางละมุง มีการบริหารจัดการด้านการอนุรักษ์พลังงานและรักษาสิ่งแวดล้อม ตามโครงการห้องเรียนสีเขียว ภายใต้การนำของผู้อำนวยการ อาวุธโอชาพงศ์คณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู บุคลากร นักเรียนและผู้ปกครอง ตลอดจนคนในชุมชน โดยมีการประชุมและจัดทำแผนปฏิบัติการ แผนพัฒนา ข้อกำหนดในการปฏิบัติงานต่างๆ และจัดอบรมทบทวนนโยบายเกี่ยวกับการดำเนินงานห้องเรียนสีเขียว เพื่อให้บุคลากรทุกส่วนดำเนินกิจกรรมของโรงเรียนสีเขียวไปในทิศทางเดียวกัน ส่วนที่ 2 การดำเนินงานโครงการห้องเรียนสีเขียว จัดตั้งชุมนุมโครงการห้องเรียนสีเขียว นักเรียนในชุมนุมเป็นแกนนำ มีคณะครูผู้ดูแลห้องเรียนสีเขียว และคณะครูศูนย์พัฒนาสิ่งแวดล้อมเป็นที่ปรึกษา ปฏิบัติงานและวางแผนผ่านกระบวนการคิด การบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ และพัฒนางานให้ดีขึ้นในทุกรุ่น โดยนักเรียนเป็นผู้ลงมือปฏิบัติ ภายใต้คอนเซปต์ที่ว่า เล่นสนุก มีความสุขใจ ได้ความรู้ นำไปสู่การปฏิบัติ ส่วนที่ 3 กิจกรรมชุมนุมจากพี่สู่น้อง หัวใจของการทำงานโครงการห้องเรียนสีเขียว คือการส่งต่อการปฏิบัติงานจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง โดยแบ่งออกเป็นทีม และมีทั้งหมด 6 กิจกรรม 1. กิจกรรมการบริหารจัดการการประชาสัมพันธ์และฝึกอบรม 2. กิจกรรมการบริหารจัดการการใช้พลังงานไฟฟ้า 3. กิจกรรมการบริหารจัดการน้ำใช้และน้ำทิ้ง 4. กิจกรรมการบริหารจัดการขยะและสารพิษ 5. กิจกรรมการบริหารจัดการมลพิษทางอากาศ 6. กิจกรรมการบริหารจัดการภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน โดยทุกๆกิจกรรมมีการขยายผลทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน
เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็ได้เห็นตัวอย่างวิดีโอกันไปแล้วนะคะ เป็นที่สนใจอย่างมาก ๆ เลยถูกต้องไหมล่ะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะได้พูดคุยกับน้องๆนะคะ ชุมนุมห้องเรียนสีเขียวจากโรงเรียนบางระมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนค่ะ ได้ยินเสียงพี่แพรชัดเจนไหม
ได้ยินค่ะแจ๋วเลยค่ะ
ได้ยินชัดแจ๋วเลยใช่ไหมแหมสวยกันทั้งคู่เลยนะคะสำหรับในช่วงนี้ใครเห็นเพื่อนตัวเองค่ะกดไลค์เข้ามาหน่อยกดไลค์ก็ได้นะกดหัวใจดีกว่ากดหัวใจรัวๆกดหัวใจรัวๆใน Facebook ได้เลยค่ะหรือแม้แต่น้องๆนะคะที่เรามีชุมนุมห้องเรียนสีเขียวในโรงเรียนของเรานะเราเห็นเพื่อนๆเนี่ยเป็นตัวแทนของเราเรากดหัวใจเข้ามารัวๆได้เลยนะคะต้องขอขอบคุณทุกๆคนด้วยที่กดหัวใจมาให้นะคะเอางี้ดีกว่าเรามาพูดคุยกันดีกว่านะคะสองสาวค่ะวันนี้เนี่ยพี่แพรมีคำถามอยากจะถามแทนน้องๆหลายๆคนค่ะเริ่มเลยว่ากิจกรรมชุมนุมห้องเรียนสีเขียวนะคะในโรงเรียนบางละมุงเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ตอนไหนคะ
เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2547 ค่ะ
ค่ะ
ร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
อ่า
และในปี 2553 เราได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนสีเขียวค่ะ
ค่ะ
และเรายังได้เป็นนักเรียนโรงเรียนต้นแบบด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
อ๋อแบบนี้นี่เองนะคะและตั้งแต่ตั้งชุมนุมมาเนี่ยค่ะเราเนี่ยได้มีการร่วมกิจกรรมแล้วทำอะไรบ้างคะ
ก็หนูเนี่ยทำกันหลายกิจกรรมมากเลยนะคะพี่แพรแบบ
ค่ะ
กิจกรรมเยอะมากแต่หนูขอพูดในส่วนที่หนูรับผิดชอบนะคะก็คือกิจกรรมการบริหารจัดการการใช้พลังงานไฟฟ้า
ค่ะ อืม
พลังงานวัสดุครุภัณฑ์ค่ะก็คือหนูเนี่ยนะคะจะมีการเดินรณรงค์เกี่ยวกับการประหยัดพลังงานไฟฟ้า
ค่ะ ค่ะ
เดินรณรงค์เกี่ยวกับการอนุรักษ์พลังงานและรักษาสิ่งแวดล้อมมีการสอนใช้แอปพลิเคชัน
ค่ะ
EGAT CO2 Calculator
ว้าว
มีกิจกรรมโรงเรียนคาร์บอนต่ำกิจกรรมโรงเรียนคาร์บอนต่ำสู่ชุมชนและที่ฮิตๆกันในสมัยนี้นะคะพี่แพรก็คือ
ค่ะ
TikTok ค่ะหนูเนี่ยนะคะไปเชิญน้องในโรงเรียนค่ะมาจัดกิจกรรมเล่น
จริงเหรอ ค่ะ
TikTok เกี่ยวกับการอนุรักษ์พลังงานลดการใช้พลังงานไฟฟ้าค่ะแล้วก็จัดประกวดค่ะพี่แพร
อุ้ยสุดยอดไปเลยนะคะตอนนี้เนี่ยเทรนด์ของ TikTok เนี่ยค่อนข้างที่จะมาแรงเนาะเราก็เลยเอามา adapt ใช้กับเรื่องของชุมนุมห้องเรียนสีเขียวด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหสุดยอดไปเลยค่ะแล้วตอนนี้เนี่ยปัจจุบันนะคะเรามีกิจกรรมที่กำลังทำอยู่เรามีอะไรบ้างคะ
เนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะเรามีการเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่เรามีการประชุมกันนะคะว่าการลงเพจของเราเนี่ยน้อยเกินไปหรือเปล่าแล้วเราก็ยังประชุมกันอีกนะคะว่าจะพัฒนาข้อมูลให้ทันสมัยแล้วก็ลงเพจให้บ่อยมากขึ้นค่ะแล้วก็ประชุมกันอีกนะคะว่าจะจัดกิจกรรมให้ผู้ติดตามเพจได้เข้าร่วมด้วยค่ะ
อืม ค่ะ อ๋ออย่างนี้นี่เองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่สนใจก็สามารถที่จะติดตามได้ตลอดเวลาเลยเนาะเพราะว่าเราก็มีข้อมูลที่ให้เขาติดตามเราได้ตลอดเวลาถูกต้องไหมคะ
ถูกค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่แพรถามหน่อยสิว่าตั้งแต่เราทำมาเลยเนี่ยนะคะ กิจกรรมอะไรที่โดดเด่นที่สุดที่คิดว่าอันเนี้ยฉันปลื้มมาก ฉันแบบว่ามีความสุขในการที่ทำกิจกรรมนี้ค่ะ
กิจกรรมพี่สู่น้องค่ะเป็นกิจกรรมเนี่ยที่หนูได้ทำกับพี่ก่อนที่พี่เขาจะจบค่ะ
ค่ะ
เป็นการสร้างแหล่งเรียนรู้อนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมค่ะ
อื
โดยการนำความรู้จากห้องเรียนสีเขียวเนี่ยออกมานอกห้องเรียนให้คนที่ผ่านไปผ่านมาผู้ปกครองหรือนักเรียนในโรงเรียนได้ศึกษาค่ะ
ม ค่ะ อ๋อ แบบนี้นี่เองนะคะ ถ้างั้นพี่แพรขอถามเพิ่มอีกได้ไหมพี่แพรอยากจะรู้ว่าปกติแล้วเนี่ยนะคะ กว่าจะมีกิจกรรมออกมาในแต่ละกิจกรรม เราก็ต้องผ่านการเตรียมงานวางแผนนู่นนั่นนี่ อยากจะรู้ว่า น้องๆเนี่ยมีการวางแผนในการทำกิจกรรมในแต่ละกิจกรรมอย่างไรบ้างคะ
ค่ะแล้วพวกเราก็จะมีการประชุมวางแผนกันนะคะ แล้วก็แบ่งงานกันให้ชัดเจนค่ะ
ค่ะ
แบ่งงานให้น้องๆในชุมนุม
ค่ะ
แล้วเวลามีปัญหาเราก็จะช่วยกันแก้ปัญหาค่ะ แล้วถ้ามันใหญ่เกินไปหรือเราทำไม่ไหวก็มีครูที่ปรึกษาให้คำแนะนำค่ะ
ค่ะ อ๋อ แบบนี้นั่นเองพอเราคิดประมวลแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไม่ใช่ ยังหาคำตอบไม่ได้ ก็ไปถามคุณครูที่ปรึกษาถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
แบบนี้นั่นเองนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราก็มีทั้งการวางแผนการจัดกิจกรรมต่างๆ แล้ว คราวนี้นอกจากภายในโรงเรียนค่ะ เรามีการพัฒนาแผนต่อไปเพื่อจะไปสู่นอกโรงเรียน หรือว่าชุมชนอะไรแบบนี้บ้างมีไหมคะ
แน่นอนสิคะก็เพราะว่าพวกเราเนี่ยบอกว่าเราจะมีการทำงานกันสองส่วนด้วยกันก็คือส่วนภายในโรงเรียนและออกสู่ชุมชนค่ะและเนี่ยนะคะภายในโรงเรียนของเราก็จะจัดกิจกรรมหนึ่งชุมนุมลดการใช้พลังงานไฟฟ้าค่ะก็โดยมีการ
ค่ะ ค่ะ
เป็นนักเรียนแกนนำห้องเรียนสีเขียวไปให้ความรู้เกี่ยวกับแอปพลิเคชัน EGAT CO2 Calculator ให้กับนักเรียนชุมนุมต่างๆค่ะแล้วก็สอนเกี่ยวกับวิธีการประหยัดพลังงานไฟฟ้าค่ะ
ค่ะ แล้วในอนาคตเลยคะน้องๆคิดว่าจะทำกิจกรรมอะไรต่อไปคะในอนาคต
ค่ะในอนาคตนะคะหนูนะคะก็จะเข้าคณะสังคมศาสตร์นะคะเอกพัฒนาสังคมค่ะ
ค่ะ
หนูก็คิดว่าจะชวนเพื่อนๆที่ทำงานนะคะหรือไม่ก็ จะชวน นักศึกษาด้วยกันเนี่ยค่ะ
ค่ะ
รณรงค์นะคะการแยกขยะค่ะแล้วก็
อ๋อ
การทิ้งขยะให้เป็นที่นะคะ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆ โรงเรียนบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ ขอบพระคุณค่ นี่ก็เป็นข้อมูลเรื่องราวดีๆนะคะ ที่น้องๆเนี่ยได้มาแบ่งปัน และก็ได้มาแชร์กันนั่นเองนะคะ ต้องขอขอบคุณน้องๆโรงเรียนบางละมุงเป็นอย่างสูงอ่ะน้องๆบ๊ายบายกันหน่อยวิวบ๊ายบายขอบคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆ คนไหนนะคะที่ได้ดูข้อมูลแล้วก็ได้ฟังเรื่องราวดีๆแบบนี้แล้วนะคะ อยากจะทราบว่าเอ๊ะเขามีวิธียังไงเขามีแผนที่จะต้องพัฒนายังไงบ้างนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะคะ ที่โรงเรียนบางละมุงนั่นเองค่ะ จากที่พี่แพรได้ฟังนะคะ กิจกรรมทั้งหมดที่น้องๆเนี่ยได้เล่ามาเมื่อกี้บอกเลยว่าเพลินมาก แล้วก็สนุกด้วยนะคะ แถมยังได้สัมผัสการร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจด้วยนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ที่น้องๆเนี่ยได้ฟังข้อมูลแล้วก็เรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของการวางแผน วันนี้เนี่ยน้องๆคนไหนนะคะ ที่บอกว่าเอ๊ะทำยังไงดี ยังไม่ได้ไปโรงเรียนไม่เป็นไรค่ะ เราเริ่มจากที่บ้านของเราก่อนได้นะคะ อย่างเช่นการช่วยประหยัดพลังงานต่างๆ อย่างเช่นการแยกขยะรวมไปถึงนะคะ สามารถที่จะมอบสิ่งดีๆแบบนี้ให้กับข้างบ้านของเราได้เช่นเดียวกัน คุณป้าคะ คุณพี่คะ วันนี้อย่าลืมที่จะแยกขยะนะคะ หรือแม้แต่การเลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ รวมไปถึงวิธีการประหยัดพลังงานนะคะ แล้วก็ใช้พลังงานไฟฟ้าและพลังงานอื่นๆนะคะ อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ช่วงนี้ใครอยู่กับพี่แพนนะคะ กดหัวใจมารัวๆหน่อยจ้า นี่กดมาแล้ว อย่าลืมนะคะ น้องๆคนไหนที่อยากจะร่วมสนุกกับพี่แพนในช่วงนี้ ที่อยากจะได้รับเป็นกระเป๋าสุดน่ารักแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ให้พิมพ์ #EGAT for all นะคะ น้องๆคะ #EGAT ตัวใหญ่ for ตัวเล็ก แล้วก็ all เนี่ยตัวใหญ่ เราไม่ได้ใบ้นะ แต่เรามีที่บอกอยู่ว่าอยู่ทางนี้ นี่ไม่ได้ใบ้เลยนะ ไม่ได้ใบ้เลยว่าเขียนยังไง และตัวต้องติดกันด้วยนะคะ ถ้าเกิด EGAT เว้นวรรคแล้ว for แล้วเว้นวรรคแล้ว all เนี่ยถือว่าไม่ได้ เอางี้ละกัน มีคนพิมพ์เข้ามาเยอะมาก เราเปลี่ยนจาก 10 รางวัลนะคะ เป็น 20 รางวัล ตอนนี้มาแล้วค่ะ น้องเชอรี่ น้องเชอรี่คีถูกต้องรับไปเลย1ใบ วิวตอนนี้มีอีกไหมคะ มีใครมีพิมพ์ถูกหน่อย พิมพ์ไม่ถูก EGAT for all ค่ะ ต้องติดแฮชแท็กด้วยนะคะแฮชแท็กนะคะ EGAT for all นะคะ เขียนให้ถูกต้องนะคะ เขียนให้ถูกต้องนะคะ อยากจะบอกนะคะว่าทำไมต้องเป็น EGAT for all เพราะว่ากฟผ.ค่ะ เป็นของทุกคนทำเพื่อทุกคนนะคะ ถ้าเกิดคุณอยากให้มีใครทำเพื่อคุณ คุณต้องเลือกกฟผ.สิคะ นี่ EGAT for all กฟผ.เป็นของทุกคนทำเพื่อทุกคนค่ะ ตอนนี้น้องๆคนไหนเขียนถูกบ้าง ขึ้นมาไวมาก ขอบคุณน้องๆที่ให้การต้อนรับ แต่ว่าพี่แพรไม่ได้มีแค่รายการนี้รายการเดียวนะคะ ช่วงบ่ายเรายังมีเรื่องของการประหยัดไฟเบอร์ 5 แต่ไม่ได้ประหยัดธรรมดานะ เพราะเราท้าประหยัดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมาเจอกันนะตลอดทั้งวัน แล้วก็ 11 วันนี้กับช่วงของงานมหกรรม วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีประจำปี 2564 พลาดไม่ได้ น้องอะไรอ่ะ น้องเมส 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 เขียนถูกต้องค่ะ น้องเมสเขียนถูกต้องค่ะ มีน้องสาวิตรี สาวิตรีถูกต้องนะคะ และเราต้องมาดูกันนะ เพราะว่าตอนนี้แอดมินของพี่แพรนะคะ กำลังไล่เลียงอยู่ ว่าใครคือ 20 คน ตอนนี้กดหน้าหัวเราะให้ดูหน่อย กดหน้าหัวเราะให้ดูหน่อย อ๋อ กดหน้าหัวเราะ กดหน้าหัวเราะมีไหม กดหน้าหัวเราะค่ะ ทีมแอดมินของเราทันไหมคะ เยี่ยมมาก กดหน้าหัวเราะมาแล้วค่ะ น้องเมสได้นะ นี่น้องอะไรอ่ะ น้องซังดอสเหรอ ยังไม่ได้ติดแฮชแท็กให้พี่แพรเลย ยังไม่ได้ติดแฮชแท็กให้พี่แพรเลย ยังไม่ได้ติดแฮชแท็กนะ น้อง อุ้ยมีหลายคนเลยนะ น้องวัน อะไรอ่ะ น้องวันนิสรา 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 ได้อ่ะ น้องวันนิสรา ทันไหมอ่ะแอดมิน น้องวันนิสรา ทันไหม เดี๋ยวเราจะมีแอดมินนะคะ ที่จะตอบกลับไปหาน้องนะคะ แล้วก็จะส่งของรางวัลแบบนี้ไปให้น้อง แต่น้องๆคะ อันนี้คือออเดิร์ฟค่ะ เรายังมีของรางวัลอีกมากมาย รอน้องๆอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคิดไม่ออกบอกไม่ถูกทำยังไงดีจะดูอะไรดี อย่าลืมค่ะ 11 วันนี้ต้องเข้าที่เพจของเรานะคะ ห้องเรียนสีเขียวกฟผเพจ ไปเพจอื่นไม่ได้ของรางวัลนะ ต้องรีบมานะคะ ต้องรีบมานะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องเข้าที่เพจนี้เท่านั้นกับห้องเรียนสีเขียวกฟผเพจค่ะ เพราะว่านี่นะคะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2564 นะคะ กับ EGAT Green Learning Society ค่ะ หลากหลายกิจกรรม หลากหลายรายการ 11 รายการนะคะ จัดแน่นๆ นี่ spoil นิดนึงได้ป่ะ spoil ละกัน อยากจะบอกน้องๆ น้องๆ คะ ใครที่ชื่นชอบเทคโนโลยีต่างๆ พี่แพรจัดให้เพราะว่าพี่แพรจะพาไปเที่ยวเท่านั้นไม่พอ ใครสายเกม ROV ยกมือขึ้นมาหน่อย พิมพ์เข้ามาหน่อย ยกมือเข้ามาเลย ยกมือเข้ามาเลย ผมค่ะพี่แพร ผมเป็นเซียน ROV น้องคะ ครั้งนี้อยากจะบอกค่ะว่า EGAT หรือกฟผของเรานะคะ มีการจัดแข่งขัน e-sport ROV จะเป็นวันไหนต้องติดตามนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีโครงการดีกับกล้าดีค่ะ มีอะไรบ้างต้องติดตาม พี่แพรบอกเยอะไปไหม ไม่บอกเยอะไปหรอก เพราะว่าในช่วงบ่ายนะคะ ยังมีฉลากเบอร์ 5 ท้าประหยัดปกติเนี่ย น้องๆเห็นฉลากสีเหลือง น้องๆก็อาจจะรู้สึกว่าอ๋อยแค่เห็นฉลากสีเหลืองเนี่ยฉันก็ประหยัดแล้ว แต่น้องๆรู้ไหมคะเขายังมีทริค ที่เป็นเคล็ดลับแต่วันนี้จะไม่ลับอีกต่อไป มาให้กับน้องๆด้วยนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ e g a for All ค่ะกฟผ.เป็นของทุกคนเพื่อทุกคนนั่นเองนะคะทำเพื่อทุกคนค่ะ ฉลากเบอร์ 5 ท้าประหยัดนะคะ วันนี้พี่แพรมีแขกรับเชิญ ซึ่งจะมาด้วยกัน2ท่าน2ท่านนี้1ท่านเป็นสุภาพสตรี และอีก1ท่านเป็นสุภาพบุรุษ ที่จะมาพร้อมกับความรู้และเกมสนุกๆนะคะ ให้น้องๆเนี่ยได้ร่วมสนุกกันนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ กิจกรรมดีๆแบบนี้อยู่กับน้องๆตลอดทั้งวัน หลังจากจบไลฟ์นี้แล้วนะคะ ในช่วงต่อไปยังมีสาระเรื่องราวดีๆ และในช่วงบ่ายค่ะ ให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะมาร่วมสนุกกันได้กับข้อมูลดีๆนะคะ กับฉลากเบอร์ 5 ท้าประหยัดนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์และก็แชร์เพจเรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้ทุกๆคนเนี่ยได้ทราบได้รู้กันได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ในช่วงท้ายนี้เรายังมี QR code ค่ะ ที่จะให้น้องๆเนี่ยช่วยสแกน QR code ให้พี่แพรหน่อย ว่าสแกนไปแล้วเนี่ยความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง อุ้ยพี่แพรสนุกจังเลย อุ้ยพี่แพรหนูอยากจะได้ของรางวัลจังเลย อุ้ยพี่แพรขา หนูชอบมาก สามารถที่จะให้คะแนนได้เลยนะคะ คะแนนความพึงพอใจมากที่สุดคือ 5 คะแนนค่ะ ใครที่ชอบพี่แพรแบบนี้ พร้อมกับของรางวัลพิเศษแบบนี้นะ รีบกดเลยนะคะ เข้าไปประเมินความพึงพอใจค่ะ สแกน QR code กันได้เลยนะคะ อย่างที่บอกว่าเราเนี่ยไม่ได้มีแค่วันนี้วันเดียวนะคะ ยาวไปกันจนถึงวันที่ 19 พฤศจิกายน พี่แพรถามคำถามค่ะ นี่ช่วงพี่แพรถามคำถาม ถามว่านะคะ งานมหกรรมวิทยาศาสตร์ของเราและงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีประจำปี 2564 จัดขึ้นนะคะ ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนเร็วค่ะ ตอบมาเลย ตอบมาเลยน้องๆตอบมา ใครตอบถูกบ้าง พี่แพรถามว่างานวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยนะคะ มหกรรมวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีประจำปี 2564 จัดตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน ใครตอบได้ ใครตอบได้ขออ่านชื่อเลย <laughs> ใครตอบได้ขออ่านชื่อเลย ยังไม่มีใครตอบ ยังไม่มีใครตอบ น้องๆรีบตอบมาแล้วค่ะท่านแรกท่านแรก ชื่อว่าคุณณัฐสิทธิ์ คุณณัฐสิทธิ์ตอบว่าวันที่9ถึง19 แน่ใจหรือเปล่าหรือยังไม่บอกนะว่าถูกหรือผิด มีใครตอบอีกคะ มีใครตอบ คุณไอริน น้องไอรินค่ะตอบว่า9ถึง19 9ถึง19 ไหนคะ9ถึง19 ไหน เอาใหม่ เอาใหม่ คุณ คุณจุราราชน้องจุราราชค่ะ จุราราชตอบอะไรนะ นี่คนนี้9ถึง19 เดือน 11เอาสิ คุณสิทธิชัยน้องสิทธิชัยนะคะ9ถึง19หุ้ยคนนี้ตอบดีมาก ตอบยาวมากถูกต้องทุกกระเบียดนิ้ว คุณชนวานน้องชนวานวันที่ 9 ถึง 19 พฤศจิกายน 2564 ทุกคนตอบถูกค่ะ ถามว่าพี่แพรมีอะไรให้เหรอ พร้อมยัง พร้อมยัง 1 2 3 I love you นี่ไงงงเลยสิที่ว่าจะให้ของมานี่แค่ถามเฉยๆไงจะได้รู้ว่าเอ๊ะตั้งใจฟังหรือเปล่านะอะไรอย่างนี้ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ในช่วงนั้นเนี่ยพี่แพรยังมีของรางวัลมามอบให้กับน้องๆอย่างแน่นอน กระเป๋าใบนี้บอกเลยนะคะ limited edition นี่ดูปากพี่แพรอีกครั้งนะคะ limited edition เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมาร่วมเล่นเกมกันได้เลยนะคะ กับงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ที่เพจของเราค่ะ ห้องเรียนสีเขียวกฟผเพจย้ำอีกครั้งนะ ห้องเรียนสีเขียวกฟผต้องมีคำว่าเพจด้วยนะคะ ถ้าเป็นห้องเรียนสีเขียวกฟผจะไม่เจอพี่แพรนะ ถ้าอยากเจอและได้ของรางวัลต้องมีห้องเรียนสีเขียวกฟผเพจนะคะ เอาละค่ะสำหรับในช่วงนี้อย่าลืม สแกน QR code แล้วก็กดด้วยนะคะว่าพอใจระดับไหนพอใจมากที่สุดก็กดไปได้เลยนะคะที่ 5 นั่นเองค่ะก่อนจากการเป็นในช่วงนี้นะคะพี่แพรต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิทรรศการออนไลน์นะคะ งานมหกรรมวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งชาตินะคะ ประจำปี 2564 ค่ะ ที่ทางกฟผได้จัดขึ้นนะคะ ภายใต้แนวคิด EGAT for all ค่ะ หรือก็คือ EGAT เป็นกฟผเป็นของทุกคน และทำเพื่อทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยากจะให้คุณน้องๆทุกๆคนนะคะ มั่นใจค่ะว่ากิจกรรมของเรา ตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่ 19 พฤศจิกายนค่ะ จะมีความสนุกสนาน มีรอยยิ้ม และก็เสียงหัวเราะเต็มอิ่มอย่างแน่นอนนะคะ และขอฝากไว้ด้วยสำหรับ Facebook Fanpage ของเรานะคะ ห้องเรียนสีเขียวกฟผเพจค่ะ และก็อย่าลืมทานอาหารกลางวันด้วยนะคะ ทานอาหารให้ตรงเวลา และเดี๋ยวกลับมาพบกันได้ใหม่ในช่วงเวลา 14 นาฬิกาหรือบ่าย 2 โมงตรง ตั้งนาฬิกาเลยนะ ตั้งนาฬิกาเลยบ่าย 2กลับมาเจอกันกับฉลากเบอร์ 5 ท้าประหยัด ตอนนี้พี่แพรไปพักทานข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ